ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันพฤหัสที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับพี่น้อง ไม่ถือเลข งามยามดีครับตองหกครับพี่น้อง วันนี้มาไหว้รถมาไหว้ร้านครับพี่น้อง บ่ได้มาไหว้หวยนะครับพี่น้องเด้อสองหกสี่แปดนะครับ บ่ได้มาไหว้หวยนะพี่น้อง <laughs> สองหกสี่แปด นะครับเจ้าฉลามขาว ร้านที่นอนแพรวพราวครับพี่น้อง อ่าเสียงที่ดังจังน้อยนะครับพอดีเขาถมดินนะพี่น้องถมดินและเกตดินครับอยู่ใกล้กันนี่นะครับ อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อเสียงดังครับ แต่ว่าสิบ่ทายแต่ว่าอาจารย์บ่มีคลิปลงนะพี่น้อง เสียงก็เริ่มเบาจังหน่อยโอ้ว่าหันดังดังกว่าอีหลายครับ ครับพี่น้อง ถวายดอกไม้ธูปเทียนครับพวงมาลัยครับ แล้วก็กล้วยครับ แล้วก็น้ำ น้ำเอ่อน้ำเปล่าน้ำเย็นครับพี่น้องแล้วก็น้ำแดงครับนี่นะครับ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางครับไหว้หลวงปู่หลวงย่าไหว้แม่ย่านางครับ นะครับ ขอให้กิจการของลูกของหลานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเลยครับเด้อ เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากเพศภัยพยันอันตรายทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวงครับพี่น้อง ครับ ต่อมาค้าขายกิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับ มีลูกค้ามาสนับสนุนมีลูกค้ามาอุดหนุนหลายร้านที่น้องเจ้าภาพก็ขายดีๆ ช่อง YouTube ก็ดีๆปังๆครับ TikTok ก็ดังๆปังๆครับเลี้ยวก็ดังๆปังๆนะครับเด้อ ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้งเลี้ยวนะครับมีผู้ติดตามหลายๆเด้อครับ ประสบความสำเร็จเร็วๆนะครับเด้อ โอ้ยรถดินมาจอดพี่น้องดังจังน้อยเด้อ พี่น้องครับ เดือนที่แล้วยุงโคตรโอ้แต่ยุงได้ยากอย่างเนี้ยเดือนที่แล้วบ่ได้ไหวครับ ปกติผมจะไหวทุกเดือนนะพี่น้อง นี่ครับ ถ้าอยู่หน้าร้านก็เสียงดังจังน้อยติดถนนนะพี่น้องเนาะแล้วก็แดดโอ้โหพี่น้องไอ้แดด มือนึงคือขาตั้งกล้องมือนึงก็ บังแดดนะครับโอ้แดดเปรี้ยงๆเลย นะพี่น้องครับ รถดินจอดกระดังจักน้อยนะพี่น้องเด้ออย่าว่ากันนะครับพี่น้องเสียงดัง ก็จุดธูปสิบหกต่อครับพี่น้อง ไม่รถกับหกธูปกว่าสิบหกวันสิบหกหกออกซะบอกพี่น้อง บ่ได้ใบหวยเด้อ หกหกเด้อพี่น้อง <laughs> วันนี้หกตรงมาเลยครับเป็นว่า ก็จะว่าบ่ได้ใบหวยก็จะว่าดูแท้เดี๋ยวว่าเลยเนาะ พี่น้อง หมายน้อยก็กูโอ้ยหมายน้อยก็กูเห็นไหมครับพุ่นข้างๆรถพุ่น ผู้เบา สายปวน โอ้เอ้ย สายปวนครับสายปวนสายปวนสายปวน อ้าว มีมาหน่อยมาให้กำลังใจเลยครับเอาเอาเห็นยังลูก สายปวนสายปวน นี่นาร่างครับปลูกดอกมุงดอกไม้นี่ครับพี่น้อง หลายอย่างอยู่ครับนี่ มามาเบาเลี้ยงรถตรงนี้ต่อพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามทั้งสามอย่างครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ครับพี่น้อง TikTok แล้วก็เลี้ยวเลยครับพี่น้องเด้อครับ Facebook เลี้ยวครับ ฝากมาเป็นกำลังใจหลายๆนะครับพี่น้อง นะครับ ต่างคนก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินนะพี่น้องเนาะตามวิถีชีวิต ของแต่ละคนครับตามแบบฉบับของแต่ละคนครับพี่น้อง นะครับพี่น้องพอดีรถดินผ่านไปแล้วครับเสียงสิเบาแล้ว อ่ะเห็นเห็นทูบเห็นควันทูบป่ะพี่น้อง โอ้พี่น้องแดดตอนนี้ครับสองโมงกว่าแดดเปรี้ยงๆนะพี่น้อง เปรี้ยงๆครับเปรี้ยงๆเปรี้ยงๆเนื้อแดดก็ได้ โอ้ฉลามขาวงวดนี้ให้โชคป่ะเนาะฉลามขาวอยู่นะสองหกสี่แปดเลยเนาะ ให้โชคป่ะเนาะ สองหกสี่แปด พี่น้อง วันนี้เอาเลยก็ใช้นะพี่น้องครับวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบหกครับ ปองหกพี่น้องมา ไหว้ลาดมาไหว้รถครับพี่น้องมาเอาเลยก็ใช่ครับ ปล่อยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อ ครับ สิ่งใดที่บ่ดีให้ปัดเป่าออกไปเลยครับ สิ่งดีๆให้กวาดเข้ามาเลย ยกเข้ามาเลยตั้งเอามาให้หลายๆเลยมีแต่สิ่งดีๆเด้อ โอ้พี่น้องฮ้อนแดด ที่แรกว่าสิถ่ายคลิปวิดีโอยาวครับแต่ว่าบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ยแดด ฝากคลิปพี่น้องไว้เบิ่งคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องเด้อครับขอว่าเป็นกำลังใจกันหลายๆได้พี่น้อง พอกันขึ้นมาเลยครับพี่น้องครับ ครับผมครับสวัสดีครับฮ้อนแดดพี่น้องโอ้บ่ไหวดีครับ เดี๋ยวเสียงมันดังพอพี่น้อง ผมครับสวัสดีครับย่านมือถือระเบิดนะพี่น้องโหมือถือในฮ้อนนะครับนี่